สวัสดีครับผมลุงทิศนะครับ นี่ครับเนาะ ก็ ขอกันตอนกลางคืนนะครับ นี่เนาะครับเนาะผลตรวจโควิดนะครับของทีมงาน คอสตูมแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะก็ได้ออกมาแล้วครับเนาะออกมาเรียบร้อยแล้ว คือเป็นทางการเดี๋ยวนี้ก็ อยู่10กว่าคนเนาะครับเนาะ17คน โอ้ ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะให้กำลัง แรงใจนะครับ ทีมคอสตูมเนาะครับเนาะ ก็ผมลุงทิศก็ได้ส่งข้าวส่งน้ำนะครับทีมของคอสตูมเนาะก็ยังบ่ทันได้กลับบ้านอยู่วันดอก ก็ยังบ่ทันได้กลับบ้านอยู่ก็รอส่งข้าวส่งน้ำ นะครับ ของทีมแดนเซอร์นะครับ ทีมแดนเซอร์นะครับเนาะก็ลุงทิศก็ยังบ่ทันได้กลับบ้านเพราะว่าก็ผลตรวจก็ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ผลตรวจก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็ คือว่าติดครับ ติด17คนเนาะครับเนาะนั่นแหละ ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะติดก็รักษาไป ก็บ่กี่มื้อก็หายนะครับก็บ่ได้รุนแรงหรอกนะครับเนาะ โควิดมันก็เป็นตัวทั่วไปล่ะครับเป็นตัวทั่วไปมันก็ บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะให้ กำลังแรงใจ ทีมคอสตูมแสงทองฟินแลนด์นะครับให้กำลังแรงใจเนาะครับเนาะ ลุงทิศก็บ่ทันได้กลับบ้านครับปล่อย ถ้าส่งเข่านะครับส่งเข่าส่งน้ำกับ นี่ครับกับทีมของ อาจารย์สันนะครับอาจารย์รถดีก็เที่ยวเขาไปถือเขาถือหยังเขาไปส่งนะ มือละ 2-3 เวลาวันเนาะ ก็ <coughs> ผลตรวจก็หัวก็ออกมานะครับก็คือเป็นทางการแล้ววันเนาะ นี่เนาะครับเนาะ คือนาริตะไลฟ์ครั้งที่40ก็ได้เรียนไปสะก่อนวันเนาะ ประมาณพุ่นละครับไปปลายเดือนทีมงานเฮาก็เป็นปกตินะครับ เป็นเข้าสู่ สภาวะปกติแล้วก็จัง บอดเพิ่นก็สิแกล้งอีกเทื่อนึงวันดอก นี่เนาะครับเนาะทีม แบบว่าไลฟ์สดครั้งที่40นะครับ ครั้งที่40ก็ต้องได้เรียนนะครับ เนาะครับเนาะมันก็คือว่านะครับเนาะ เจอสถานการณ์แนวนี้เนาะครับเนาะ มันก็ต้องหยุดไปก่อนนะครับหยุดไปก่อน นะ เพราะว่าทีมแดน ติด หลายพอสมควรครับหลายพอสมควร17คนวันบอกโอ้ ก็บ่เป็นหยังนะครับก็บ่เป็นหยัง <coughs> ติดก็ รักษานะครับติดก็รักษาคือลุงทิดนี่ก็ ไว้กินน้ำ ต้มน้ำร้อนนะครับเที่ยวกินต้มน้ำร้อนขิงตลอดนะครับป้องกันนะครับเนาะเพราะว่าเป็นผู้เที่ยว ส่งห่อข้าวห่อน้ำนะครับให้ทีมแดนเฮาวันเนาะ เที่ยวเป็นผู้ส่งก็ยังบ่ทันได้กลับครับผมยังอยู่บ้านพักแสงทองฟินแลนด์อยู่นะครับเนาะยังบ่ทันได้กลับ เพราะว่า ก็รอส่งข้าวส่งน้ำนะครับให้กำลัง แรงใจให้ทีมแดนนะครับทีมแดนนะครับเนาะเนี่ย คัน แปลว่าปกติทีมแดนนี่ก็ได้ไป นำผมเบิดทุกคนนะครับไปเบิดทุกคนเลยทีมแดนเซอร์นะครับได้ขึ้น รถมินิบัสคันของผมขี่ คันของผมขับแล้วครับเบิดทุกคนนะครับเนาะผมก็จึงได้รอส่งข้าวส่งน้ำ ให้กำลังแรงใจนะครับให้ทีม ออสตูมแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ นี่ล่ะ <coughs> เป็นก็รักษานะครับพี่น้อง เป็นก็รักษามันก็บ่ได้ รุนแรงนะครับบ่ได้รุนแรงเนาะครับเนาะ บ่คือตอนรอบแรกๆนะครับคันรอบแรกๆก็ อันตรายแหน่จักหน่อยแต่ว่าโควิดคุมื้อก็ ติดกันได้ไว แต่ว่าก็รักษาง่ายนะครับรักษาง่าย เพราะว่า รักษาก็ บ่เกิน 10 มื้อนะครับบ่เกิน10 มื้อก็หายมันดอก ก็คือไข้หวัดใหญ่ธรรมดานี่แหละครับ เนาะเพียงแต่ว่าเป็นเชื้อโควิดผมว่าเนาะครับเนาะ นี่ล่ะ <coughs> ผลตรวจก็เพิ่งออกมาเนาะครับเนาะผมก็รอส่งห่อข้าวห่อน้ำนะครับ ให้ทีมแดนนะครับเนาะครับเนี่ยทีมงานอาจารย์สันเพิ่นก็ได้อยู่อาจารย์รถดีนะครับ เพิ่นก็ได้อยู่ผู้เดียวนะครับนอกนั้นเพิ่นกลับเบิดตั้งแต่ เพิ่นละครับ ตั้งแต่ เพิ่นมามือหนึ่งเพิ่นก็เลยกลับนะครับ เพิ่นเลยกลับเพราะว่า เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับเพิ่นก็ บ่กล้าอยู่เนาะครับเนาะ <laughs> เพิ่นก็กลับเลยวันต่อพวกก็ยังแต่อาจารย์รถดีครับอาจารย์รถดีเพิ่นก็ อยู่นี่ล่ะ เพิ่นบ่ทันกลับปีกว่าแล้วเพิ่นยังบ่ทันกลับบ้านอยู่ท่านผมสอบเพิ่นว่าคำบ่ทันกลับบ้านเกิดที่แรกผมก็ว่าแม่นเพิ่นอยู่ ผมว่าแม่นเพิ่นอยู่อัน พิบูลครับอาจารย์รถดีบ่แม่นครับ พูนอยู่ หยังอำเภอ ภูผาหรือหยังเนี่ยพุ่นละ เลยคลองสานไปพุ่นเนาะครับเนาะก่อนที่ ไปฮอดเขาน้ำหนาวนะครับ นั่นล่ะ บ้านอาจารย์รถดีก็ดี เพิ่นก็นอนอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็นอนอยู่นี่ผมก็ได้มาถ่ายอยู่ห้องเพิ่นนอนล่ะครับเดี๋ยวนี้ อาจารย์รถดีนอนหรือบ่
ยังครับ
บ่ <laughs> บ่มาออกกล้องนำกันบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ บ่มาออกกล้องนำกันจักหน่อยบ่ ผู้ไปส่งเขาส่งน้ำนะครับ <laughs> ไป <coughs> เอาเขาเอาอันนี้เนาะครับเอาเขาเอาน้ำไปส่งทีมแดนคอสตูมนะครับแสงทองฟินแลนด์นะครับ กับผมครับอาจารย์รถดีนะครับก็เที่ยว เอาเข้าไปมือหนึงก็ 2-3 รอบเนาะแม่นบ่อาจารย์ <coughs> มื้อนี้ก็ได้ อย่างแหน่หลายอย่างนะครับหลายอย่าง อาหารก็บ่อึดดอกครับบ่อึดอาหารเฮาก็ดี ผมก็ได้เที่ยวไปส่ง มื้อหนึงก็3เวลานะครับก็เที่ยว ได้ไปส่งเบิดมื้อนะครับเฮ็ด แล้วก็ไปส่งเนี่ยก็ไปส่งเนาะครับเนาะนั่นล่ะ <coughs> ให้กำลังใจเนาะครับเนาะทีมแดนเฮาเฮ็ดจังไดมันก็ ว่าบ่เป็นแล้วเนาะครับเนาะ มันติดเฮาก็ต้องปัวนะครับติดเฮาก็ต้องปัว เฮาที่ว่าผู้นั้นเอามาติดผู้นี้เอามาติดมันก็ บ่ได้นะครับ <laughs> บ่ได้หรอก <coughs> เฮาติดเฮาก็ต้องปัวนะครับ นี่ล่ะ ปัวก็บ่โดนหรอกครับประมาณบ่เกิน10มื้อก็คือที่ คงสิเข้า สภาวะปกติเนาะครับเนาะ ไลฟ์สดครั้งที่ นาริตะไลฟ์ครั้งที่40นี่ก็ อยู่ประมาณครับ ไปปลายเดือนนี่นะครับเนาะประมาณอีกจัก10กว่ามื้อเพิ่นก็บอดเพิ่นก็สิได้แจ้งอีกเทื่อนึงนะครับ บอดเพิ่นจังสิได้แจ้งอีกเทื่อนึงครับเนาะนี่ล่ะ นี่นะครับผมก็มาชี้แจงกับข่าวสารซ้ำนี่ต้องครับเนาะคลิป นี่ก็ ลุงทิดแสงทองฟินแลนด์ก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่สักวันเด้อครับเด้อขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะกดติดตามบ่ข้ามโฆษณาเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิด ครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ